ขลังเข้าไป ต้องมาเว้ย
เฮ้ย
ขอแฟนหน่อยนะ
เวลานี้ ไปขาวที่เกาหลีเดี๋ยวเรามาอัด
ดีมากดีมากน่ารัก
ใส่คู่กันเร็วพิธีกรนี่เดี๋ยวเอา บาลาโมมา
โอเค สองสาม โชว์เสื้อโชว์เสื้อหน่อยทั้งคู่เลย อ่า โอเคน่ารักครับ
เย้ มา
ใช่
ขอเชิญพิธีกร
Newty ครอง
เมื่อกี้นะคะเมื่อกี้ Newty ครองครองรายการ
ที่เป็นพิธีกรใหม่นะ
รู้สึกผิดค่ะขอคืนรายการแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันป่าหน้าของกี่วันนะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกัน วันพรุ่งนี้นะคะ ก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
โคตรติดเลยออกจากจังหวัดหัวใจหัวใจออกก่อนนั้นแหละ
เราอ่ะ
มีอะไรให้ลด
ตอนนี้เอาคนที่สุด จริงๆเหรอคะจริงๆมันช่วงช่วงเอวค่ะไม่ขึ้นเพราะไม่มีเอวไงคะ แต่ว่าตอนนี้ขอไปก่อนแล้วเจอกันค่ะนี่ค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายกลับบ้านเลย
โอเคได้เจอกลับบ้านอาบน้ำด้วยนะ หอมอยู่ สะอาดสะอาด สะอาดสะอาด เมื่อวานเป็นวันแรกที่กลับไปบ้านแล้วอาบน้ำก่อน
เงินที่จะติด
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ยหายไปแล้ว ไม่ใช่พี่ฝนพี่ฝนพี่ฝนที่โชว์ฝนไหน โอเค ไม่มา เอาที่ไหนก็ไม่รู้ไหนไม่รู้
คนไหนคนเก่งไง
ไม่ไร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  ไม่เสียงมันออกทีวีอีกทีนึงนะ